รายงานผลการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองหิน สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองหิน จัดการเรียนรู้ให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีทุกด้านอย่างสมวัยผ่าน หก กิจกรรมหลักดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ
To see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me,
สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์
Never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said,
สาม กิจกรรมสร้างสรรค์
take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing.
สี่ กิจกรรมเสรี
But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I seek you, seek you, seek you every time.
ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง
I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you
หก กิจกรรมเกมการศึกษา
So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never
จัดการเรียนรู้ภายใต้แนวคิดที่ว่าเรียนรู้อย่างมีความสุขในบ้านที่อบอุ่น Learning in a Loving Home Environment ในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ดำเนินกิจกรรมและโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการร่วมด้วยช่วยกัน สานสัมพันธ์เพื่อหนูน้อย โครงการเยี่ยมบ้านสานสัมพันธ์ สอง โครงการกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยเรียนรู้สู่เศรษฐกิจพอเพียง สี่ โครงการกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยเรียนรู้ขยับขยับกระชับกายสบายชีวี ห้า โครงการกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยส่งเสริมทักษะว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำได้ โครงการสนับสนุนค่าอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม ขอบคุณค่ะ